นะครับสวัสดีครับนะครับเพื่อนๆนะครับช่อง Ekkalak fram นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับพบกับผมนะครับอาจารย์นิ้งนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนเรื่องของการเพาะเมล็ดเปลือยนะครับโดยที่ไม่ผ่านทิชชู่นะครับก็คือเอาเมล็ดเปลือยเนี่ยลงฟองน้ำเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆหลายคนอาจจะมีหลายวิธีเช่นบางคนบอกเอาไปใส่ทิชชู่ก่อนแล้วไปบ่มในตู้เย็นนะครับ2คืนอะไรต่างๆแล้วค่อยคีบเอามาใส่นะครับข้อดีมันก็มีนะครับข้อเสียมันก็มีนะครับข้อดีก็คือว่าคุณสามารถคัดเลือกเมล็ดนะครับที่งอกเอามาใส่ได้แต่ข้อเสียก็คือว่ามันต้องเสียเวลาในการคีบมาใส่เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนการเพาะเมล็ดเปลือยนะครับโดยการที่เอาลงฟองน้ำเลยนะครับไม่ต้องผ่านทิชชู่นะครับแล้วก็ดูอัตราการงอกว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างอื่นเรามาดูก่อนเมล็ดเคลือบนะครับเมล็ดเปลือยนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเราเห็นเม็ดเล็กๆนะครับเหมือนเห่านะครับตัวเล็กๆนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันมีอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่เป็นสีขาวๆแบบนี้แทบจะมองไม่เห็นเลยจะเป็นสีเดียวกับฟองน้ำเลยนะครับแต่ถ้าเป็นพวกเรดโอ๊กหรืออะไรต่างๆก็จะเป็นสีที่ดำออกมาเราจะเห็นนิดนึงนะครับยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะลองเพาะให้ดูแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า7วันนะครับในการเพาะเมล็ดเปลือยตรงนี้โดยที่ไม่ผ่านทิชชู่มันเป็นยังไงบ้างวันนี้จะมาทำคลิปให้ดูกันนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยแล้วกันนะครับ วิธีการนะครับเมล็ดจะเป็นแบบนี้นะครับเมล็ดมันจะเล็กนิดเดียวเลยนะครับอันนี้หลังจากที่เรานวดฟองน้ำให้ชุ่มมาแล้วนะครับผมก็จะใช้เอาไม้จิ้มลูกชิ้นตอกตรงนี้ให้ทู่นิดนึงนะครับแล้วก็ใช้จิ้มน้ำนิดนึงนะครับแล้วก็จิ้มเมล็ดออกมาเป็นแบบนี้นะครับเป็นแล้วก็วางในแนวนอนแบบนี้นะครับเป็นช่อง นะครับวางแบบนี้เป็นแนวนอนให้ไม่ต้องลึกเกินไปนะครับให้ผิวเมล็ดเนี่ยพอดีกับผิวฟองน้ำนะครับแล้วก็วางแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะครับบอกแล้วว่าถ้าเป็นเมล็ดที่มันเป็นสีดำนะครับเมล็ดเปลือยที่เป็นสีดำตรงเนี้ย นะครับเราจะมองเห็นได้ง่ายแต่ถ้ามันจะมีเมล็ดแบบเนี้ยนะครับที่เป็นสีขาวแบบเนี้ยมันจะมองแทบไม่ค่อยเห็นเลยนะครับเราก็ค่อยๆใส่เหมือนกัน นะครับให้เมล็ดพอดีกับผิวฟองน้ำนะครับอันนี้คือสำคัญมากไม่ต้องลึกจนเกินไปวางแนวนอนนะครับวางแนวนอนแบบนี้นะครับเพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะงอกนานไหนอย่างเงี้ยเราก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแบบนี้ นะครับวันนี้เราสอนเมล็ดเปลือยก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะสอนเมล็ดเคลือบบ้างเอาแบบวิธีการแบบนี้เลยนะครับกดพอติดออกมามันจะเป็นแบบนี้นะครับเราก็มาวางนะครับตรงนี้ไอ้ฟองน้ำแบบนี้นะครับ ก็ทำไปจนครบแผ่นเลยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูจนครบแผ่นแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเต็มแล้วเราจะทำยังไงต่อนะครับ
เดี๋ยวเห็น
นะครับเรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราใส่เมล็ดเสร็จแล้วเนี่ยลักษณะจะเป็นประมาณนี้ นะครับที่เราใส่ทั้งหมดเลยนะครับเมล็ดนะครับเราจะวางแนวฝางนะครับก็คือแนวนอนนั่นเองเพราะเราไม่รู้ว่า เขาเนี่ยจะงอกด้านไหนนะครับแล้วก็เราวางไว้อย่างนี้เลยแล้วก็ฉีดฟอกกี้นะครับแล้วก็ไปเข้าห้องมืด2คืนนะครับมันจะเรียงเป็นแถวแบบนี้ให้ผิวเมล็ดนะครับพอดีกับผิวฟองน้ำแบบนี้นะครับมองแล้วมันเห็น นะครับถ้าเรานวดฟองน้ำมาฉ่ำน้ำปุ๊บเนี่ยน้ำจะฉ่ำน้ำแล้วมันจะชื้นนะครับแล้วก็เขาจะงอกแล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่า เมื่ออยู่ห้องมืด2คืนตรงนี้แล้ว นะครับห้องมืดก็คือเราก็เอากล่องมาครอบนะครับถาดที่เราเพาะตรงนี้ไว้นะครับครอบเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ปล่อยไว้อย่างนั้นเลยนะครับก่อนจะครอบเนี่ยฟอกกี้หน้าฟองน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับฟอกกี้หน้าฟองน้ำอีกครั้งหนึ่งให้มันฉ่ำไปนิดนึงนะครับให้มันชื้นแล้วก็เอากล่องครอบเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับครบ2วันนะครับเราก็ค่อยยกออกไปตากแดดกันตั้งแต่6โมงนะครับถึง10โมงเช้าแต่วันแรกเดี๋ยวเราไปดูกันว่าออกแดดวันแรกหน้าตาเขาเป็นยังไงบ้างนะครับจากที่เขาเป็นแบบนี้ นะครับเมล็ดเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยว ออกแดดวันแรกจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ ครับอันนี้เมล็ดเปลือยนะครับที่ออกแดดวันแรกนะครับผมเพิ่งจะยกออกมาจากห้องมืดเมื่อกี้เองนะครับลองดูการเปลี่ยนแปลงของเขานะครับ เริ่มมีบางต้นที่เริ่มแทงรากออกมาแล้วอันนี้คือใส่ฟองน้ำเลยนะครับไม่ได้ใส่ในทิชชู่ก่อน นะครับอันนี้คือใส่นวดฟองน้ำปุ๊บแล้วก็นวดใส่ฟองน้ำเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าวันที่2ออกแดดเขาจะงอกมากกว่านี้ไหม นะครับอันนี้คือคำว่าเมล็ดเปลือยนะครับที่ใส่ฟองน้ำเลยนะครับ วันนี้เมล็ดเปลือยออกแดดวันที่2นะครับเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขานะครับเริ่มตั้งเป็นต้นขึ้นมาแล้ว นะครับอันนี้เอาลงฟองน้ำเลยนะครับเอาลงฟองน้ำเลยเห็นไหมบางต้นก็จะงอกขึ้นมาเป็นต้นเริ่มเห็นใบเขียวๆแล้วนะครับอันนี้คือการออกแดดวันที่2วันนี้นะครับช่วงเช้า นะครับ ไม่จำเป็นต้องลงทิชชู่เห็นไหมเอาลงฟองน้ำเขาก็งอกแบบนี้เลยนะครับผม เรามาดูเมล็ดเปลือยนะครับเรามาดูเมล็ดเปลือยกันนะครับวันนี้ออกแดดวันที่3นะครับจะต่างจากเมื่อวานเลยนะครับเราจะเห็นเป็นต้นออกมาแล้ว นะครับแบบนี้เลย นะครับเม็ดก็จะแตกออกมาแล้วก็จะมีเป็นต้นออกมานะครับอันนี้คือเมล็ดเปลือยที่ผมเพาะโดยไม่ผ่านทิชชู่นะครับนวดฟองน้ำไม่ชุ่มแล้วก็ ใส่ในนี้เลยวางแนวฝางเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเราจะเห็นเมล็ดเอาแตกออกมาแล้วเป็นต้นออกมานะครับซึ่ง โอเคนะครับลำต้นเขาอะไรต่างๆตรงนี้เลยนะครับอันนี้คือการออกแดดวันที่3เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าการออกแดดวันที่4นะเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับ ผมนะครับวันนี้เป็นการออกแดดวันที่4นะครับเรามาดูกันว่า เป็นยังไงบ้างทุกต้นไหมนะครับอันนี้ถาดนี้นะครับเมล็ดเปลือยทั้งหมดเลยนะครับ96ต้น นะครับเท่าที่เราดูนะครับตรงนี้ในตาคร่าวๆ จะมี ต้นนี้ไม่งอกอยู่1ต้น นะครับแล้วก็ ที่เหลือ งอกหมดแล้วนะครับอันนี้ช่องเขาใช่ไหมเดี๋ยวก็อันนี้ไม่งอกอีก1ต้นนะครับ อันนี้ไม่งอกอีก1ต้นที่เหลือก็งอกหมดเลยนะครับก็96นะครับงอกไป94ไม่งอก2นะครับอันนี้คือเมล็ดเปลือยที่ลงฟองน้ำเลยนะครับลำต้นก็ ไม่สูงนะครับโอเคกำลังดี นะครับเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับเมล็ดเปลือย ให้เมล็ดเคลือบ อันนี้คือเมล็ดเคลือบนะครับต้นเท่ากันเลยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมนะครับต้นเท่ากันเลยนะครับแบบนี้เลย นะครับงอกเหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าการเพาะเมล็ดเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องลงทิชชู่ก็ได้อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนนะครับมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันแต่ถ้าอย่างเงี้ยเราไม่ต้องมานั่งย้ายนะครับเขาก็สามารถโตได้ปกติเห็นไหมนะครับตอนต้นเนี่ยอันนี้ออกแดดวันที่4นะครับแต่วันที่5น่าจะขึ้นตั้งต้นได้ดีวันนี้นะครับยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่5ผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเขาเปลี่ยนแปลงมายังไงบ้างนะครับ ครับผมนะครับวันนี้วันที่5นะครับของการออกแดดถ้าเราสังเกตดีๆนะครับบางต้นนะครับจะเริ่มมีใบที่3นะครับแทงยอดออกมาแล้วบ้างนะครับอันนี้คือ การออกแดดนะครับวันที่5แล้วนะครับวันนี้ก็เริ่มจะตั้งต้นที่เราเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือภาพโดยรวมนะครับ แสงแดดกำลังดีนะครับต้นก็เท่าๆกันกำลังดีเลยนะครับก็เดี๋ยวจริงๆวันนี้ออกแดดครบวันที่5นะครับบวกกับห้องมืด2คืนก็จะเป็นครบ7วันเดี๋ยววันนี้ก็จะเริ่มให้ปุ๋ยได้แล้วนะครับก็จะเริ่มให้ปุ๋ยได้แล้วบางส่วนนะครับอันนี้คือ เมล็ดเปลือยนะครับแต่ถ้าเราไปดูเมล็ดของเคลือบกันนะครับเมล็ดเคลือบเนี่ยนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับเมล็ดเคลือบเนี่ยอย่างเลสเนี่ยนะครับแตกใบที่3กันแล้ว นะครับ แบบนี้นะอันนี้คือเมล็ดเคลือบนะครับเริ่มแตกใบที่3กัน นะครับอันนี้ก็กรีนเมล็ดเคลือบนะครับ อันนี้ของเมล็ดเคลือบแต่อันนี้คือเมล็ดเปลือยที่เราทดลองกันนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าดูรูปทรงแล้วครับผมเปรียบเทียบเนี่ยไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับพอๆกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือออกแดดนะครับวันที่5นะครับคือครบ7วันพอดีที่เราจะเลี้ยงในน้ำเปล่าแล้วก็จะเริ่มให้น้ำปุ๋ยกันนะครับ แถมให้1วันนะครับวันนี้ออกแดดวันที่6นะครับ เราจะเริ่มเห็นชัดเจนขึ้นนะครับก็จะเริ่มมีใบที่3นะครับแตกหน่อออกมาตรงนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับเมล็ดเคลือบนะครับเรามาดูเลสของเมล็ดเคลือบบ้าง เลสจะเริ่มมีใบที่3ชัดเจนแล้วนะครับอันนี้คือของเมล็ดเคลือบเหมือนกัน นะครับอันนู้นก็เมล็ดเคลือบของ กรีนโอ๊กเหมือนกันนะครับเหมือน อันนี้เลยนะครับอันนี้ก็ น่าจะเป็นฟิลเล่นะครับใบแบบนี้แล้วก็คอสนะครับ อันนี้ก็เมล็ดเปลือยของเรานั่นเองนะครับลำต้นก็เท่ากันหมดเลยนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆเท่ากันนะครับไม่ได้แตกต่างไม่ได้เล็กฝ่านะครับแล้วก็ไม่ได้ใหญ่ฝ่าแล้วก็ออกใบที่3เท่ากันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเลือกการเพาะเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าต้องการจะเพาะแบบไหนอันนี้ยิ่งชัดเจนเลยนะครับเราจะเห็นเลสเนี่ยแตกใบที่3แบบชัดเจนหมดเลย นะครับแต่อันนี้คือเมล็ดเคลือบนะครับเมล็ดเคลือบแต่ว่าเราเพาะเมล็ดเปลือยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ผักเคลนะครับที่ก็เริ่มโตเท่ากันเพาะพร้อมกันหมดได้เลยนะครับ อันนี้ก็วิธีการเพาะเมล็ดเปลือยนะครับ7วันแรก8วันแรกนี่วันนี้ก็วันที่8นะครับค่ารวมนับอายุก็ออกแดดนะครับวันที่6วันนี้ก็วันที่8แต่วันนี้ผมจะเอากลับบ้านแล้วนะครับเราก็จะเริ่มให้ปุ๋ยกันนะครับ นะครับเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันไม่ยากเลยนะครับผมก็เก็บสถิติให้ดูแล้วครับว่าตั้งแต่วันเพาะวันแรกนะครับแล้วก็อยู่ห้องมืด2คืนนะครับแล้วก็ออกแดดไล่ทีละวันทีละวันทีละวันเนี่ยการเจริญเติบโตของเมล็ดเปลือยเป็นยังไงบ้างก็อย่างรูปอย่างวิดีโอที่เพื่อนๆเห็นกันนะครับเพราะฉะนั้นบอกแล้วว่าการเพาะเมล็ดเปลือยก็ไม่ยากนะครับเอาลงฟองน้ำได้เลยไม่ต้องผ่านทิชชู่ก็ได้อันนี้เป็นวิธีการที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องมานั่งย้ายครั้งหนึ่งนะครับเห็นเพื่อนๆหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันต้องลงทิชชู่ก่อนอะไรจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนแล้วกันนะครับวันนี้เรามาทำให้ดูว่าโดยการนะครับเอาลงฟองน้ำเลยแต่ที่สำคัญก็คือการจะงอกหรือไม่งอกเนี่ยมีประเด็นอยู่2อย่างครับคือ1เมล็ดพันธุ์เสื่อมหรือเปล่า2การนวดฟองน้ำนะครับคุณอาจจะนวดแห้งไปหรือหน้าฟองน้ำแห้งไปแล้วมันชื้นไม่พอมันก็เลยไม่งอกแต่ถ้าปกติแล้วเขาจะงอกอยู่แล้วนะครับค่า2อย่างตรงนี้โอเคนะครับยังไงก็ตรงนี้ละกันนะครับวิธีการนะครับแต่อย่างที่บอกว่าเมล็ดเปลือยนะครับอาจจะคาดหวังการงอกได้ไม่ 100% เท่าไหร่นะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับถ้าเราเลือกสายพันธุ์ที่ดีอะไรที่ดีก็ใช้ได้อยู่นะครับถือว่าใช้ได้อยู่เลยนะครับอย่างที่เราทำให้ดูกันก็งอกทุกต้นต้นก็ระเบียบเท่ากันหมดนะครับก็อันนี้เป็นคลิปวิดีโอนะครับสั้นๆนะครับที่เพื่อนๆอยากรู้ว่าการเพาะเมล็ดเปลือยนะครับโดยที่ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านการเอาไป ในฟองในทิชชู่ก่อนนะครับในอะไรก่อนอย่างเงี้ยเขาทำยังไงนะครับสามารถเอาลงฟองน้ำเลยได้ไหมคลิปนี้ทำให้ดูเป็นภาพให้เห็นแล้วว่า ตั้งแต่ขั้นตอนแรกยัน7วันจน8วันเลยว่าต้นผักมีเป็นยังไงบ้างและอัตราการงอกเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ทำให้ดูแล้วนะครับยังไงก็เดี๋ยวคลิปหน้า จะทำเกี่ยวกับเมล็ดเคลือบให้ดูบ้างแบบนี้เลย7วันเช่นเดียวกันทำเหมือนเปลือยทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนๆจะได้เลียนแบบแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับจะได้รู้ว่าการเพาะเมล็ดผักเนี่ยไม่ยากนะครับวันนี้เนี่ยคันบอกว่าหน้าร้อนอาจจะเพาะยากนิดนึงแต่วันนี้ที่เราเพาะให้ทำสถิติให้ดูเนี่ยอันนี้ก็เข้าหน้าร้อนวันนี้ที่ผมอัดคลิปก็วันนี้วันเสาร์นะครับที่3เมษายน2564นะครับก็วันนี้เดี๋ยวจะไปเตะบอลนะครับก็เปลี่ยนชุดเตะบอลแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปเตะบอลตอน6โมงนะวันนี้ก็เลยมาอัดคลิปให้พวกเราก่อนนะครับมาทำคลิปให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวอัพคลิปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะไปเตะบอลให้นะครับก็มาทำให้ดูแล้วนะครับสำหรับการเพาะเมล็ดเปลือยโดยไม่ผ่านทิชชู่เอาลงฟองน้ำเลยนะครับไม่ยากนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับที่เริ่มต้นใหม่แล้วก็สู้ๆแล้วกันนะครับในการเพาะต่างๆแล้วติดขัดปัญหาอะไรไงก็ส่งมาถามส่งมาคุยกันได้นะครับและอยากให้ทำคลิปอะไรก็อย่างที่บอกแจ้งมาแล้วกันนะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้กันบ๊ายบายสวัสดีครับ